ฝา ไปวันนี้พาไปเที่ยวบ้าง
อ๋อ ไม่มีรถปกติ
อ๋อ ข้ามเลย
ตาตาทำอะไร
ร้านแรกเลย ใช่ไหม ใช่ร้านที่เราบอกไหม
ใช่
ร้านอะไรขายอะไรคะ เข้าไปหาเลยสวัสดี
น้ำ
ไปสวัสดีพี่จอยใกล้ๆลูก ไปสวัสดีพี่จอยใกล้ๆ ร้านอะไรคะ
ไข่น้ำปั้น
เออ ร้านขายน้ำปั่นนะคะ เนี่ยเราอยากกินน้ำอยากกินขนมแล้วก็มาร้านพี่จอยได้เลย ขายอะไรอีกเนี่ย
โอ้ยมีขนมปัง
ไอติม
มี
ด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ติม
ขนมปังนี่ขนมปัง
ใช่ไหม ใช่ร้านที่เราบอกไหม
โอ้ยชอบกินกับชอบมาก
อะไรนะ
อยากกินมาก
อยากกินมาก กินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
กินได้ไหมลูกกินได้
ขอบคุณป้าจอยด้วยลูกขอบคุณค่ะนะอวยพรให้ป้าจอยยังไงคะ
ขอให้ป้าจอยรวยรวย
เออเห็นไหมป้าจอยชอบเลยอย่างนี้
โอ้ หนูชอบเลยลูก
ป้า
กินนะ
มานี่ <laughs> แม่ได้สมใจแล้วมานี่
พอดีพี่ยาก็เพิ่งจะออกวันนี้แหละดู
สวัสดี
ธรรมะสวัสดีค่ะ เห็นไหมเห็นหลวงตาขยันไหม
พี่ดาวกันนี้ก่อน
อ่ะ ร้านนี้คือร้านอะไรคะ ร้านที่ไม่ได้ขายคือร้านอะไรคะ
แล้วกล้วยทอด
เออ ร้านกล้วยทอดนะคะป้าจันเขาไป ทำขนมขายนะคะ ต่อไป เห็นไหมก็จะมีอุปกรณ์อยู่เสียดายจังเลยที่ไม่ได้เห็นกล้วยทอด อ่ะส่วนพี่จอยก็ขายอะไรป้าจอยก็ขายอะไร ป้าจอยขายอะไรกันลูก
ก็จะใส่กล้วย
ขายอะไรไม่ใช่ป้าจอยขายอะไรขายน้ำขายอะไรอีก
ใส่น้ำ
ขายอะไรคะ
ใส่กล้วย
ขายไอติมอุ้ยพี่สุดหล่อมาแล้วสวัสดีพี่สุดหล่อยัง
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมพี่สุดหล่อมาอีกแล้ว
ไหนดิ
เนี่ยแหละพี่สุดหล่อขับไปนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวฟรีไหมล่ะ ข้ามไปไหมข้ามไปไหม
หนูชอบหนูเมื่อกี้หนูจะขอเล่นลาบูบูด้วย
รอ ไปให้พี่นัทพาไป
บู
เห็นไหมชุมชนของเรามีร้านค้าเยอะเลยไปลูกเดินตามพี่นัทไปลูก อันนี้มาทางนี้มาสวัสดีพ่อค้าเขาก่อนมาทางนี้เร็วไปสวัสดีพ่อค้าก่อนเร็ว
สวัสดี
ไปสวัสดีพ่อค้าก่อนเห็นไหม
ลาบูบูอยู่นะ
อันนี้ชื่อพี่เก่งนะคะพี่เก่งเขาขายก๋วยเตี๋ยวนู่นลาบูบูแม่มองแต่ของเล่นนี่นู่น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 สวัสดีค่ะพี่เก่งก่อนเร็ว ไหนคนไหนพี่เก่ง ชี้ดิ คนไหนพี่นัท นี่ <laughs> อย่างนี้
รู้จักกันแต่คนไม่รู้จักกันสองคนเนี้ย
คนนี้พี่นัท ถ้าเราหิวก๋วยเตี๋ยวเราต้องมาร้านไหนลูก
ร้านนี้
เออร้านนี้อร่อยไหมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ โอ้โห อัน
เอาสีไหน
โอ้โห
เอาสี ชมพู
โอ้โหเนี่ยสีชมพูอ่ะ
จะเอาลาบูบู แต่ว่าเราขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะไปอวยพรพี่เก่งด้วยโมเดลไปเดินไปอวยพรพี่เก่งด้วย
ลาบูบูขอให้
ตัวนี้นะอ่ะ
ขอให้ก็จะ
ขอให้ใครคะ ขอให้พี่เก่งทำไมคะ
เอาติดตรงไหนเอาติด
เออรวยรวยพี่เก่งเขารวยอยู่แล้วลูกขอให้เขาขายดีเอาไปคุยกับพี่เก่งก่อนโน่น
อะไรนะลูก
ถ้าแค่หนึ่งใบอ่ะขอให้พี่เก่ง
ตัวยันเนี่ยเหรอ
ขอให้รวยๆขอบคุณค่ะ
ไปอองฟองไปขอบคุณพี่เก่งก่อนอองฟองเร็วไปขอบคุณพี่เก่งก่อน นู่นนู่นอ่ะนู่นนู่นนู่นพี่เก่งเอาไปขอบคุณพี่เก่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
นะคะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย mini heart ให้พี่เก่งกับพี่นัทหน่อยลูก อุ้ย <laughs> ร่วงเลย อย่าลืมนะคะเวลาหิวก๋วยเตี๋ยวเราต้องมาร้านพี่เก่งเขานะ ไปนะพาเดินข้ามไปร้านกล้วยทอดที ไอ้ร้านกล้วยปิ้ง มาลูกมา
ขนมของหนูวะลูก
ไม่เอาขนมแล้วจะเอาลาบูบูแล้วไป ไปลูกไป bye bye พี่เก่งก่อน bye bye ระวังรถมานี่ เกาะครูไว้เกาะครูไว้เกาะครูไว้อย่าพึ่งนะ ไปวิ่งไปเร็ววิ่ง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  ไปร้านนี้นี่ลูกร้านกล้วย สวัสดีสวัสดีคุณลุงก่อนสวัสดีค่ะ ลุงขายอะไรลูก มาเดินมางี้เดินมาทางนี้เร็วคุณครูจะพามาดู เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร ร้านกล้วยปิ้ง ร้านกล้วยปิ้งน่ากินไหมคะ น่ากิน ร้านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
3
ร้านที่ 3 นะคะ
โอ้แม่แม่เก่ง
เก่งมาก
เก่ง
อุดหนุนคุณลุงหน่อยมาเร็ว อุดหนุนคุณลุงหน่อย อุดหนุนคุณลุงหน่อยโอ้โหมีตังค์เยอะไว้ คนนี้มีตังค์เยอะนะ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไรเอาอะไรบอกลุงสิ
เอาอะไรครับ ไม่เอา ไม่ลองกินดูเหรอไม่ต่อ
ไหน
เราคือ
ไหนอะอยู่ไหนอะเอาออกมา
อยู่นี่
เอาออกมา ซื้อกี่บาทคะ
3
ฮะ20 บาทได้กี่อันถามลุงดิ
20 บาทได้กี่อัน
ได้สี่อันครับ
ได้4 อันเอามา นี่เดี๋ยวเราเข้าไปกินในห้องกันใครอยากกินกล้วยปิ้งยกมือ
หนูค่ะ
แหมไม่ยกกันเลยนะ
หนูค่ะ ไม่ยกแต่หนูค่ะ
<laughs> เสียงเบาเลยนะ ทำไมได้ขนมจากผู้ใหญ่ใจดีทุกร้านเลย อ้าวขอบพระคุณคุณลุงด้วย
ตัง
ดูที่ว่าร้านอะไรหายไป
ป้าจัน
ร้านอะไรคะ
ป้าจันเบ้า
ป้าจันนับแล้วร้านอะไรหาย ร้านอะไรหาย
ไอศครีมเปล่า
ใช่ไหม
ไอติมตรงนี้เปล่า
ใช่เปล่า
ใช่
เออเห็นไหมเมื่อวานเขาเนี่ยแล้วก็มาอุดหนุนพี่เก่งเขาด้วยล่ะโหซ่าให้ลาบูบูเนี่ย
ตี
ดูดิ
ได้ลาบูบูด้วย
ไปไปไป
สองอัน
ขอบพระคุณค่ะโมเดลขอบพระคุณค่ะ
จ้าอ่ะถือช่วยครูถือ เออ
ไป ได้อะไรติดไม้ติดมือมามั่งเนี่ยสรุป ฮะ ได้อะไรติดไม้ติดมือมามั่ง อ่ะ ห้องใครห้องครูอะไร ครูฝ้าย